เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราจะพาไปเที่ยวรอบโลกนะครับโดยใช้ Google Map นะครับเป็นการเที่ยวแบบประหยัดตังค์ที่ใครๆก็ไปได้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปได้นะครับและใครที่ไปท่องเที่ยวในโลกของ Google Map เนี่ยแล้วไปเจออะไรแปลกๆนะครับสามารถก๊อปพิกัดด้านบนเนี่ยมาให้ผมได้เลยครับหรือว่าท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ใต้คลิปนี้นะครับถ้าเกิดพิกัดใครน่าสนใจเนี่ยก็จะได้รับเลือกมาทำในสัปดาห์หน้าๆต่อไปเลยครับโอเคยังโมราชานะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณบอส เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า นะครับบอกว่าพี่ดูหน่อยครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก๊อปพิกัดมาใส่เลยแล้วก็ไปดูกันนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนจะเป็นทางยาวเข้ามานะครับแล้วก็ด้านในก็ดูไม่มีอะไรนะครับไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันซูมมาไกลๆเนี่ยอยู่กลางทะเลทรายนะครับมีอะไรบางอย่างล้อมรอบก็ไม่รู้อยู่ใกล้ๆเมืองตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรไว้ท่านผู้ชมแต่ในนี้นะครับมันมีรูปอยู่ว่าเขาจะเป็นเป็นนี้หรอแบบนี้หรอไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ภาพที่เห็นด้านบนเนี่ยไม่ใช่อะไรที่เป็นแบบนั้นเลยนะครับน่าจะเป็นภาพที่คนเอามาใส่ไว้มั่วๆนะครับแต่ ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมล้อมกรอบสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่งดูแบบวนๆด้านนอกก็ดูมีน้ำมีอะไรแบบนี้นะครับ ไม่รู้อะท่านผู้ชมว่ามันคืออะไรอ่ะเราสามารถลงได้ใกล้สุดที่ไหน โอ้โหท่านผู้ชมเราไม่สามารถลงไปดูได้เลยเราลงไปดูได้แค่ตรงเนี้ย นี่นี่นี่แค่ตรงเนี้ยมีให้ดูให้เราลงไปดูอยู่อ้าวลงมาเจอโอ้โหท่านผู้ชมของแรเลยเนี่ย เป็นรถยี่ห้อต่างๆอ่ะโอ้โหเดี๋ยวโหรถทำไมมีหลายสีจังเนี่ยรถเรนโบว์เลยมีทุกสีเลยท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ยลงมากลางทะเลทรายไปแบบเนี้ยแล้วก็รวมเป็นรถเรนโบว์แบบนี้ครับเอ้ยมาโหโคตรเจ๋งอะเหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์รถอะไรแบบนี้นะครับ เออ อยู่ดีๆก็พามาเจออะไรก็ไม่รู้นะครับลงมาดูดิน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์รถอะ เฮ้ยดูดิ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์รถอะโอ้ยคันนี้ใหญ่มาก ที่เป็นรถจี๊ปรถอะไรแบบนี้นะครับเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ยอันนี้มันเป็นรถจี๊ปที่ดูใหญ่มากๆเลยนะโอ้โหเออเจ๋งดีนะครับอยู่ดีๆก็พามาเจอแบบพิพิธภัณฑ์รถอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับมีลูกโลกตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือด้านนอกเออ กลางทะเลทรายมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอตัวนี้เป็นพีระมิดเลยนะครับ โคตรเจ๋งเลยนะครับ เออเจ๋งดีอ่ะเออมีเครื่องบินอยู่ตรงนี้ด้วยฮะนี่มีเครื่องบินอยู่ตรงนี้ด้วยเออมันเป็นแบบพิพิธภัณฑ์อะไรไม่รู้อยู่กลางทะเลทรายเลยอ่ะอุ้ยเจ๋งอ่ะท่านผู้ชมอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับนี่นี่เราพามาดูนี่จะเจออันนู้นนะครับเอาละท่านผู้ชมครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณปื้มเกมนะครับบอกว่ามันคืออะไรหรอครับเป็นรูปปลาฉลามอยากรู้มากๆเลยครับแล้วก็ ให้พิกัดมานะครับเราก๊อปพิกัดมาใส่เลยแล้วก็ไปดูกันนะครับปลาฉลามเออจริงด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นแบบไม่เป็นโซลาร์เซลล์ก็เป็นแพปลาไอ้สักอย่างที่เขาทำเป็นแบบรูปฉลามอะที่สามารถมองเห็นได้จากอวกาศเออเจ๋งดีวะเราลงไปดูได้ไหมอะแป๊บนึงนะโหลงไปดูไม่ได้เลยท่านผู้ชมอยากรู้มันคืออะไรเฮ้ยตรงนี้มันอะไรวับๆอ๋อไม่ใช่ครับมันเหมือนแบบเป็นแสงวับแต่ไม่ใช่มันเป็นแบบอ่าพัดลมนะครับพัดลมแบบรับกระแสไฟฟ้านะครับพัดลมเออตรงนี้มีรูปฉลามด้วยเจ๋งดีอะที่นี่คือที่ไหนเนี่ยดูสิโอ้โหอยู่ใจกลางแผ่นดินที่ประเทศจีนนะครับอยู่ในประเทศจีนนะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่รู้มณฑลอะไรเนี่ยอ่ามณฑลเจียงซูนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่าแต่ที่เจ๋งคือมีฉลามอยู่ตรงนี้ด้วยเราลงไปดูได้ไหมเนี่ยโอ้ลงไม่ได้สักที่หนึ่งในที่นี่เลยนะครับโอ้โหอยากรู้มันคืออะไรอ่ะไม่ได้เลยสักที่เว้ยท่านผู้ชมน่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะท่านผู้ชมเท่าที่ผมดูแล้วอ่ะไม่งั้นก็อาจจะเป็นแพที่เขาเลี้ยงปลานะครับมีสองอย่างแต่ดูจากการสะท้อนแล้วน่าจะเป็นอ่ารับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่เป็นรูปปลาฉลามอะไรแบบนี้ครับเจ๋งดีเว้ยท่านผู้ชมเอาละพิกัดนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็มีประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณศูนย์ศูนย์เจ็ด เอฟ เอฟ นะครับบอกว่าพี่ครับคนพวกนี้มาทำอะไรหรอครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาเลยแล้วก็ไปดูกันนะครับ ไปเลย คนพวกนี้ไหนล่ะไม่เห็นมีอะไรเลยท่านผู้ชมลงไปดิลงไปไม่ได้ด้วยหรือว่าตรงนี้รูปนี่ไงท่านผู้ชมรูปมันเป็นแบบ Street View หมุนรอบทิศทางได้นะครับอ๋อไม่ถือว่าคนพวกนี้เขามาทำอะไรใช่ไหมคนพวกนี้เขาน่าจะเป็นพวกนักวิจัยอะไรต่างๆเลยครับที่มาทดลองนะธงตรงนี้ไม่รู้ว่าธงประเทศอะไรนะเขาน่าจะมาวิจัยเกี่ยวกับแอนตาร์กติกาอะไรแบบนี้นะครับแบบที่นี่มีนู่นนี่นั่นวิจัยนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับมาอยู่ที่ห่างไกลผู้คนมากๆนะครับในทุ่งสีขาวนะครับที่เต็มไปด้วยหิมะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมที่นี่แบบโอ้ใช้ชีวิตอยู่ยากมากแต่ก็ยังมีคนมาอยู่นะครับในทวีปแอนตาร์กติกากลางใจความเหน็บหนาวนะครับของสุดขั้วนะครับขั้วโลกใต้นั่นเองนะครับทวีปแอนตาร์กติกานั่นเองครับในแอนตาร์กติกาเนี่ยมันมีแผ่นดินนะท่านผู้ชมแต่ว่าขั้วโลกเหนือเนี่ยมันมีแผ่นดินนะครับดังนั้นขั้วโลกเหนือเนี่ยไม่มีคนไปอยู่นะครับแต่ขั้วโลกใต้เนี่ยมีคนอาศัยอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะนี่คือทวีปแอนตาร์กติกามีอะไรลึกลับอยู่ที่นี่เยอะที่ต้องวิจัยกันอีกเยอะนะครับแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นท่านตรงนี้นะอยู่ใกล้ชายฝั่งด้วยนะครับน่าจะเป็นศูนย์วิจัยแหละนะครับที่สามารถเข้าออกได้เห็นมันแค่นี้แต่ว่ามันก็ไกลมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคพิกัดนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณนานามิบูมนะครับบอกว่ายักษ์ใต้สะพานนะครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก๊อปลิงก์มาเลยดีกว่าครับมาเราเอาลิงก์มาใส่นะครับไปดูกันยักษ์ใต้สะพาน ยักษ์เอ้ยจริงด้วยท่านผู้ชมยักษ์ใต้สะพานกำลังมุดขึ้นมาจากสะพานท่านผู้ชมหน้าตาแบบน่ากลัวมากเลยด้วยดูดีท่านผู้ชมยักษ์ใต้สะพานอ่ะโอ้โหดูดิมีคนมองกล้อง Street View เต็มเลยนะครับว่าไงครับลุงสงสัยว่ากล้องคืนนี้คือกล้องอะไรนะมีครับนี่นะเป็นยักษ์ใต้สะพานเป็นประติมากรรมศิลปะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมดูก่อนที่นี่นะครับตั้งอยู่ในประเทศ สหรัฐอเมริกาแน่นอนเลยครับท่านผู้ชม นี่สหรัฐอเมริกานะครับอยู่กับเกือบเกือบชายแดนแคนาดาเลยนะครับอยู่ตรงจุดตรงนี้ฮะนี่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 ฮะซูมลงมาปรื้อเป็นจุดตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดเราดูตรงนี้นี่ครับจะมีรูปที่เขาถ่ายมาอยู่น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับโหมีคนถ่ายตอนโมงตอนมืดด้วยนะท่านผู้ชมดูดูดูทำไมมองภาพนี้แล้วมันเหมือนมันยิ้มเลยวะเนี่ยเนี่ยมันมองภาพนี้แล้วผมมองว่ามันยิ้มวะเนี่ยมันไม่ได้ยิ้มเลยครับมีแบบรอยลงรอยเลือดมีดวงตาเป็นประติมากรรมนะครับท่านผู้ชมดีๆข้างล่างอ๋อเพิ่งเห็นนะเนี่ยข้างล่างเหมือนจะเป็นรถทั้งคันเลยนะครับแบบจับรถทั้งคันเลยเป็นเหมือนรถเต้านะท่านผู้ชมวันนี้ถ้าไม่ซูมนี่ไม่รู้เลยเนี่ยเออเจ๋งดีนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีป้ายด้วยนะครับว่าสร้างขึ้นมาอะไรอะไรแบบนี้นะครับเออเจ๋งดีโอ้โหดูภาพนี้ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยดูภาพเต็มเลยฮะโอ้ เจ๋งดีนะครับดูมีคนปีนขึ้นไปด้วยคนปีนขึ้นไปด้วยนะครับนี่ฮะโอ้คนตัวเล็กมากเลยถ้าเกิดเทียบกับคนอะไรแบบนี้นะครับนี่นี่นี่อันนี้เราสามารถลงไปดูได้โอ้ ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับนี่มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันเนี่ยมาดูอะไรแบบนี้นะครับโอ้ท่านผู้ชมยักษ์ว่ะเออเจ๋งดีฮะโอ้โหภาพเต็มเลยอ่ะโอ้ที่ท่องเที่ยวจริงด้วยฮะมีทุกมุมเลยฮะว้าวสุดยอดไปเลยขอดูจุดอื่นนี่นะครับมันน่าจะมีจุดให้ลงเยอะ ดูซิ แวบ ลงไปแล้วแหววลงมาตรงนี้ นี่ท่านผู้ชมโอ้โหเยอะมากนะครับมี นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับมีคนมาถ่ายตรงนี้เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม เราไปดูซิมีตรงไหนอีก อันนี้สิ ปึ๊บ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับโอ้อันนี้เป็นภาพสั้นๆนะครับมีคนมาถ่ายตรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เป็นยักษ์ใต้สะพานนะครับท่านผู้ชม มีถือมือถือรถด้วย เอาละครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณอัจฉระแซม Channel นะครับบอกว่าฉันเห็นสวัสดิกะใน Google Map นะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราก๊อปพิกัดไปใส่เลย ไปดูกันครับ สวัสดิกะเฮ้ยท่านผู้ชมนี่เหรอเฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะสวัสดิกะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับสวัสดิกะนะครับเป็นแบบนี้ นี่ครับนี่คือเครื่องหมายสวัสดิกะนะครับภาพที่เราเห็นอยู่นี้อ่ามันไม่เหมือนสวัสดิกะครับมันเหมือนอันเนี้ยไอ้ spinner นะครับไม่รู้มันเป็นเครื่องหมายอะไรแต่มันก็แปลกอยู่นะที่มันมีเครื่องหมายอะไรในพื้นที่แบบนี้นะครับที่นี่คือที่ไหนเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะน่ะที่นี่นะครับอยู่ในประเทศรัสเซียแน่ๆเลยครับไม่ใช่มันอยู่ในคาซัคสถานนะครับรัสเซียอยู่ด้านบนรัสเซียอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือคาซัคสถานนะครับเราหมุนลงมาเนี่ยเราจะเห็นกับรูปร่างนะครับเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับที่เหมือน spinner เนี่ยอยู่นะครับไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่ามีคนสร้างขึ้นมาแต่มันเหมือนแบบมีคนสร้างมันขึ้นมารอบๆก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรเพิ่มเติมนะฮะเอ้ยแปลกนะตรงนี้มันเป็นบึงด้วยนะครับเราลงไปดูอะไรได้ไหมแถวๆนี้บรรยากาศด้านล่างโอ้โหลงไปดูอะไรไม่ได้เลยฮะแต่ก็มีสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างมีตรงนี้ด้วยสามารถดูได้ไหม นี่ฮะเป็นลานกว้างนะครับที่เราสามารถดูได้เฮ้ยท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไงนี่สามารถดูในมุมเครื่องบินได้นะครับอันนี้มุมเครื่องบินมุมโดรนนะครับมีคนมาด้วยท่านผู้ชมดูดิเนี่ยเป็นรอยสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่ฝังลึกลงไปในดินนะครับเนี่ยท่านผู้ชมด้านล่างนี่แทบมองไม่ออกเลยอะว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะมองไม่ออกเลยท่านผู้ชมเป็น park park หนึ่งครับไม่รู้ว่าคนทำขึ้นโดยเจตนาหรือว่าตรงนี้มีหมู่บ้านด้วยนะครับเอาเป็นว่าผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเจ้าสัญลักษณ์สิ่งนี้เลยใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับเอานะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับนี่ก็ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามปี สองพันยี่สิบ นะครับยังไงก็อวยพรล่วงหน้าเลยนะครับขอให้มีความสุขนะครับในปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด กันด้วยนะครับวันนี้ผมนายแกนขอตัวลาไปแล้วใครที่ชอบนะครับแล้วก็อยากดูคลิปแนวๆนี้อีกก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้นะครับจะได้เห็นคลิปแนวๆนี้อีกออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ